นี่คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะมันเข้าได้หลายทางครับนี่ นี่โอ้นเส้นถนนเส้นนี้ มีปากซอย อีกด้านหนึ่ง มันมีซอยเข้าได้หลายทางอันนี้ร้านอาหาร เนี่ยห่างจากที่เรา สิบเมตรเองมั้ง คนมาอยู่กันเต็มเลย เขากำลังคุยกันอยู่ เพื่อนบ้าน น่ารักมาก ทะลุออกไปก็จะเป็นโรงเรียนเป็นวัด แล้วก็เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นถนนคลองสิบ มีร้านอาหารมี อบต มีตลาดสด พี่เขากำลัง ปรับปรุงอยู่
มัน
นี่ก็เป็นบ้านเช่าบ้านเช่าที่เขานั่น
ใกล้ ของอยู่ของกินใกล้หมอใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้วัดอะไรอย่างนี้เราก็คิด
ทางเข้านะฮะ ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งจากฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมเนี่ย ทางเข้า
เราก็เลย
มีเพื่อนบ้าน
อ่าเห็นตรงนี้เราก็เลยว่า
เพื่อนบ้านมาสปีกกัน
อยู่ตรงนี้แหละทำสวนได้ด้วยเว้ย
ได้ได้ปลูกเลย
จะได้
นี่ตรงนั้นอะดินดีเพราะดินดินช่วงนี้เข้าหน้าดินมาลงแต่ตรง
นี่ นี่ตอนนี้เขาทำสวนแล้ว
เป็นดินดานอันนี้ดิน
ติดต่อต่อจากพื้นที่ของเรานะฮะอันนี้ทำสวนแล้วเนี่ยบ้านข้างหน้าเนี่ย ไอ้บ้านข้างหลังก็ซื้อต่อมาเนี่ยปลูกมะม่วงดกมากเลย แล้วบ้านหลังโน้นเขาก็มาสปีกด้วยนะฮะผู้หญิงที่คุยกันอยู่นะคือบ้านหลังโน้นนะ ดำๆนะ จะซื้อแปลงนั้นแล้วต่อจากของเรานั่นแหละจากเริ่มจากแปลงนั้นไปถึงโน้นเลยหลังคาผ้าใบนะโอ้เห็นมะม่วงแล้ว ดกมากเลยนี่เห็นนะท่านผู้ชมนี่ มะม่วง โอ้ยปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ดูดิมองมันไม่กินฮะ ไม่กินปลูกเฉยๆ อ้าวชมแค่นี้นะ เดี๋ยวเลยจากเนี้ยเลยจากที่ถมไปเนี้ยยาวไปโน่นนะ มันจะกั้นอีกหนึ่งแปลงแปลงนั้นมันเก้าสิบวาเองแต่ของเราอะ ร้อยยี่สิบสามวาสามแปลงติดต่อกันยาวไปโน่นเลย เลยแล้วฝั่งนี้เป็นไร่นะ นี่เป็นไร่ เหลืออยู่สี่ไร่ เดี๋ยวถ้าถูกหวย มาเอาสี่ไร่นี้อยู่ใกล้ทุกอย่างความเจริญ อำเภอหนองเสือ ในตัวเมืองเลย เดี๋ยวมาดู เส้นทางที่ดินก่อน พอดีจะมาดู ที่ดินตัวเอง นี่โรงเรียนนะท่านผู้ชม โรงเรียนใหญ่เลยนี่ถนนจาก คลองหลวง คลองหลวงไอ้ หนองเสือ จะเป็นเซเว่นอยู่นี่โรงเรียน เทศบาล อันนี้ก็จะเป็นเซเว่น หน้าโรงเรียนนะ นี่โรงเรียนใหญ่เริ่มเลย ใหญ่เริ่มเลยรถใหญ่ ปั๊มน้ำมัน ถนนเส้นนี้มันเดี๋ยวก็ขยาย มันเป็นเส้นหลักที่มีรถเมล์วิ่งด้วย จากคลองหลวง มาหนองเสือ อำเภอหนองเสือนะ เดี๋ยวเราเราจะขยับไป ข้างหน้าอีกหน่อยนึง อ่ามา ดูดิ โอ้นี่โรงเรียน เลยจากโรงเรียนไปนี่ก็จะเป็นวัด วัดนี่ก็ใหญ่โตมโหฬารมี ตลาดนัด ทุกอาทิตย์ แล้วก็มี งานบุญปีใหม่ทุก ปีอ่าเลี้ยวซอยนี้เลย เทศบาลสี่สิบทับสอง
สิบสี่ทับสอง
เออเทศบาลสิบสี่ทับสองเนี่ย เลยไปก็จะเป็นวัดนะฮะท่านผู้ชมนี่ นี่มานี่ เข้ามาซอยนี้ นิดเดียว มันจะเข้าออกหลายๆทางถนนรอบไปหมดเลยถนนเยอะแยะไปหมด เนี่ยพวกนี้จะเป็นบ้านคนหมดเนี่ยซอยก็มีอย่างเงี้ยแล้วถัดจากซอยนี้ก็เป็นซอยของเรา ซอยที่ดินเรา อืมเนี่ยอยู่กับบ้านหลังแดงฝั่งนี้ก็เป็นบ้านเช่า แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ถอยเนี่ยถอยเข้าซอยเลยหรือว่าเอาหน้าเข้าไปก็ได้
เอาถอยดีกว่า
อืม อืมแกกำลังทำสวนอยู่ เจ้าของพื้นที่ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร เจ้าของที่ดิน บ้านหลังเจ้าของบ้านหลังนี้เขาทำสวนอยู่ เช่านะท่านผู้ชมในบ้านเช่า มันบ้านคนอยู่เต็มหมดแล้ว นี่ของเรากำลังถอยเข้าซอยตัวเองนะ ซอยเข้าซอยตัวเองไป เออต้นน้อยนี้ต้องเอาออกนะเพราะมาปลูกใน ซอย ในซอยบ้าน นี่กำลังถอยเข้าไปในที่ตัวเองนะท่านผู้ชม
พอแล้วมั้ง
พอดีเวลาจะออกรถมันจะได้ออกง่ายหน่อยเอาโอเคพอละ
พอแล้วมั้ง
มะม่วง ปลูกอะไรนี่ต่อจากที่ดินที่เราซื้อนะฮะ เนี่ยเข้าไปเนี่ยจากเนี้ย เป็นถนน นี่บ้านหลังนี้ เดิมเราว่าจะเอา ไร่ตรงนี้ แต่พอดีหลุมมันลึกหน่อยไม่เอาเอาฝั่งนี้ โอ้แดดจ้าเลย เนี่ยฮะจากท้ายรถเราไปเนี่ยมันจะเป็นถนนทะลุไปซอยอีกซอยหนึ่งเลย
เดี๋ยวจะเอาไปวัดอีก
อีกซอยหนึ่งนี่โอ้มะม่วงเขาปลูกพอดี ที่ผืนนี้ก็ถมแล้วก็ปลูกมะม่วงปลูกของเนี่ย ปลูกของอยู่ของกินแล้วก็ เขาถมมาถึงนี่ ตัวไปนั้นยังไม่ได้ถมนะฮะแต่มันเป็นเห็นไหมจะมีเสาแดงๆเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยกลับมาหาตรงที่เขาถมเนี่ยจะเป็นถนนหมดเลย ถนนไปถึงโน้นเลยฮะซอยอีกซอยหนึ่ง จะออกทางโน้นจะออกทางนี้ก็ได้ นะ อืม แต่ว่าต้องถมรอให้เขาพัฒนาก่อน นี่ฮะที่ที่เราซื้อ เข็มหมุด แปลงเนี้ย เราว่าจะเอาด้วยแต่ว่าพอดี บ้านหลังที่เราเห็นเนี่ยเขาซื้อไปแล้ว ก็เลยเราก็ไม่ได้แปลงถัดไปจะเห็นเสาหมุดนะนนมองมาแล้วจะเห็นหมุดเสา จากที่ผมยืนเนี่ยไปถึงบ้านหลังเนี้ย ยาวไปนู่นนะฮะ มันจะเป็นแปลงรูปแบบนี้ ที่ดิน แต่ของเราแปลงนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเขาซื้อเขาซื้อบ้านหลังนี้เขาซื้อไว้เลย อ่า ของเราจะเริ่มต้นจากเสานี้ บ้านเราจะเริ่มต้นจากเสานี้ครับ เห็นไหมฮะมองไปจะเห็นว่ามีเสาแดงๆอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่เสาไปถึงโน้นเกือบถึงบ้านหลังโน้น กับแปลงเนี้ยคือที่ของเรา ถนนนี้ ถนนจากเสานี้ ไปถึงเสานั้น แปดเมตรครึ่งยาวไปนู่นเลยฮะ จนทะลุซอยโน้นคือถนนนะฮะทางนี้คือแปลงที่ดินเรา ยาวไปถึงนู่นแหละบ้านหลังหลังคาแดงๆนะฮะ ก่อนที่จะถึงบ้านในที่มีเต็นท์นั่นน่ะ กั้นอีกหนึ่งแปลง นะครับ นี่ให้ดู นับมาเลยหนึ่งเสา เสาเขตแดนนะฮะฝั่งโน้นก็มีเสาเขตแดน ฝั่งนี้จะเป็นไร่นะฮะเป็นไร่แล้วมันยังเป็นบ่ออยู่เราก็เลยไม่ซื้อ พอดีเจ้าของที่เขาเกตไว้ให้ ก็ เอามาเก็บภาพซะหน่อยเดี๋ยวหญ้าขึ้นแล้วมันจะเก็บภาพไม่ได้ พอริมสุดฝั่งนู้นก็จะมีบ้านคน ฝั่งนี้ก็มีบ้านคน นี่เห็นนะฮะ จะเห็นเลยเนี่ยว่าเนี่ยแล้วสองเสาเนี่ยระหว่างสองเสานี่คือถนนนะเนี่ยอันนี้คือถนน ถนนยาวไปเห็นนะระหว่างบ้านสองหลังนะคือ ถนนเข้ามาแต่ยังไม่ได้ถม ที่ดินเราก็จะยาวไปถึงนี่ ผ่านมาแล้วสองเสาลืมนับบอก สองเสานี่เสาที่สามนะฮะคือที่เราเองหมดนะครับที่บอก นี่เสาที่สาม อ่า อืมไปถึงโน่น มันย้อนแสงนะที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมมองไม่เห็นนะมองไม่เห็น ไอ้กล้องหรอก มันย้อนแสงแต่ว่า เราก็ถ่ายไป อันนี้เขามาเกตแล้วแต่ว่ายังไม่เอาดินลง ที่เราจะมาถึงเสานี้ นี่มาถึงเสานี้เราก็จะเว้นอยู่ช่องนี้ ช่องนี้บ้านหลังนี้ก็ซื้อไปแล้ว แล้วก็บ้านหลังริมก็ซื้อไปแล้ว นี่คือถนนนะฮะที่มองเห็นช่องเนี่ยคือถนนอีก ทางหนึ่งที่จะเข้าได้ เป็นถนนมานี้ แปดเมตรครึ่งนะฮะถนนใหญ่มาก นี่คือเสาสุดท้าย เราก็ไล่กลับไปทางโน้นจนมองเห็นท้ายรถเรานู่นนะ นั่นแหละฮะคือที่ ที่เป็นที่ของเรา นะฮะเกือบเกือบถึงบ้านหลังคาแดงๆนั่นแหละ นับไปเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ สี่เสา สี่เข็มหมุด สี่เข็มหมุดครับ นะ จากทิวนะฮะทิวหลังบ้านคนอื่นนะฮะ แล้วที่ ทั้งหมดที่เกตไว้นะฮะนี่คือที่ของเรานะฮะนับจากเสานี้ไปครับ กับเสาหมุด อีก หนึ่งสองสามสี่สี่เสา นั่นคือที่ของเราหมด เกือบไร่นะฮะเกือบหนึ่งไร่หนึ่ง ทั้งหมดเป็นสามโฉนด สามแปลง แปลงละ ยี่สิบสาม แปลงละร้อย แปลงร้อยยี่สิบสาม แปลงร้อยยี่สิบสามมาตารางวาแต่ละแปลงนะฮะสามแปลง ร้อยยี่สิบสามตารางวาต่อแปลง นับไปสามแปลง นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาพัฒนา ก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่หมดแล้วมันอยู่ใกล้ ไปทางนี้ก็จะมีโรงพยาบาล มีตลาด แล้วก็สถานีตำรวจ ตรงที่เราเข้ามาก็จะมีวัด มี โรงเรียน วัดใหญ่โรงเรียนใหญ่เซเว่น แต่ตรงตลาดนั่นนะ จะมีครบหมดแหละตลาดใหญ่ มีเซเว่นมีโลตัสเล็กนะท่านผู้ชมอ่ะตามนี้ เดี๋ยวเราขอถ่ายเป็น ภาพนิ่งหน่อยวิดีโอจบแค่นี้นะครับ ทุกอย่างโฉนดลอยมีครบหมดละ ใครต้องการอยากจะซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ หนึ่งสองสามสี่สี่เสาไปถึงโน้นเกือบถึงบ้านหลังโน้น กับแปลงเนี้ยคือที่ของเรา ถนนจากเสานี้ ไปถึงเสานั้น แปดเมตรครึ่งยาวไปนู่นเลยฮะทะลุซอยโน้นคือถนนนะฮะทางนี้คือแปลงที่ดินเรา ยาวไปถึงนู่นแหละบ้านหลังหลังคาแดงๆนะฮะ เต็นท์นั่นแหละ กั้นอีกหนึ่งแปลง นับมาเลยหนึ่งเสา เสาเขตแดนนะฮะฝั่งโน้นก็มีเสาเขตแดน ฝั่งนี้จะเป็นไร่นะฮะเป็นไร่แล้วมันยังเป็นบ่ออยู่เราก็เลยไม่ซื้อ เรามาเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ พอดีเจ้าของที่เขาเกตไว้ให้ ก็ เอามาเก็บภาพซะหน่อยเดี๋ยวหญ้าขึ้นแล้วมันจะเก็บภาพไม่ได้ริมสุดฝั่งนู้นก็จะมีบ้านคน ฝั่งนี้ก็มีบ้านคน นี่ที่เห็นนะฮะ ที่เห็นเลยเนี่ยว่าเนี่ยแล้วสองเสาเนี่ยระหว่างสองเสานี่คือถนนนะเนี่ยอันนี้คือถนน ถนนยาวไปเห็นนะระหว่างบ้านสองหลังนะคือ ถนนเข้ามาแต่ยังไม่ได้ถม ที่ดินเราก็จะยาวมาถึงนี่ ผ่านมาแล้วสองเสาลืมนับบอก สองเสานี่เสาที่สามนะฮะคือที่เราเองหมดนะครับที่บอก นี่เสาที่สาม ย้อนแสงแต่ว่า เราก็ถ่ายไป อันนี้เขามาเกตแล้วแต่ว่ายังไม่เอาดินลง ที่เราจะมาถึงเสานี้ นี่มาถึงเสานี้เราก็จะเว้นอยู่ช่องนี้ เพราะช่องนี้บ้านหลังนี้ก็ซื้อไปแล้ว แล้วก็บ้านหลังริมก็ซื้อไปแล้ว นี่คือถนนนะฮะที่มองเห็นช่องเนี่ยคือถนนอีก ทางหนึ่งที่จะเข้าได้ เป็นถนนมานี้ แปดเมตรครึ่งนะฮะถนนใหญ่มาก นี่คือเสาสุดท้าย เราก็ไล่กลับไปทางโน้นจนมองเห็นท้ายรถเรานู่นนะ นั่นแหละฮะคือที่ ที่เป็นที่ของเรา นะเกือบเกือบถึงบ้านหลังคาแดงๆนั่นแหละ นับไปเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ สี่เสา สี่เข็มหมุด สี่เข็มหมุดครับ นะ จากทิวนะฮะทิวหลังบ้านคนอื่นนะฮะ แล้วที่ ทั้งหมดที่เกตไว้นะฮะนี่คือที่ของเรานะฮะนับจากเสานี้ไปครับ กับเสาหมุด อีก หนึ่งสองสามสี่สี่เสา นั่นคือที่ของเราหมด เกือบไร่นะฮะเกือบหนึ่งไร่หนึ่ง ทั้งหมดเป็นสามโฉนด สามแปลง แปลงละ ยี่สิบสาม แปลงละร้อย แปลงร้อยยี่สิบสาม แปลงร้อยยี่สิบสามตารางวาแต่ละแปลงนะสามแปลง ร้อยยี่สิบสามตารางวาต่อแปลง นับไปสามแปลง นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาพัฒนา ก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่หมดแล้วมันอยู่ใกล้ ไปทางนี้ก็จะมีโรงพยาบาล มีตลาด แล้วก็สถานีตำรวจ ตรงที่เราเข้ามานี่ก็จะมีวัด มี โรงเรียน วัดใหญ่โรงเรียนใหญ่เซเว่น แต่ตรงตลาดนั่นน่ะ จะมีครบหมดแหละตลาดใหญ่ มีเซเว่นมีโลตัสเล็กนะท่านผู้ชมอ่ะตามนี้ เดี๋ยวเราขอถ่ายเป็น ภาพนิ่งหน่อยวิดีโอจบแค่นี้นะครับ ทุกอย่างโฉนดลอยมีครบหมดละ ใครต้องการอยากจะซื้อ ได้เลยครับ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ นี่มีคนขับรถมารับละ วันนี้ได้กระถินมา นี่ฮะ เรามาดูที่ที่ที่เราซื้อแล้ว จากเสาไฟนี้ ไอเสาอากาศ เนี่ยยาวไปนี่เลยครับนี่ไปถึง บ้านนู่นบ้านหลังริมเนี่ยบ้านหลังสูงนะสองชั้นนะ นั่นแหละคือที่เรา นี่ ทางเข้าได้หลายทาง วิ่งอ้อมได้เลย นะครับ ตามนี้ นี่คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะมันเข้าได้หลายทางครับนี่ นี่โน่นถนนเส้นนี้ มีปากซอย อีกด้านหนึ่ง มันมีซอยเข้าได้หลายทางอันนี้ร้านอาหาร ทะลุออกไปก็จะเป็นโรงเรียนเป็นวัด แล้วก็เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็น นั่นแหละ เป็นคลองสิบ ถนนคลองสิบ มีร้านอาหารมี อบต.มีตลาดสด
ก็เลยก็เลยว่า
พี่เขากำลัง
นั่น
ปรับปรุงอยู่
มันแบบ
นี่ก็เป็นบ้านเช่าบ้านเช่าที่เขานั่น
ใกล้ ของอยู่ของกินใกล้หมอใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียน
เออได้หมด
ทางเข้านะครับ
ใกล้วัดอะไรอย่างนี้เราก็คิด
ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งจากฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมนะ ทางเข้า
เราก็เลย
มีเพื่อนบ้าน
อ่าเห็นตรงนี้เราก็เลยว่า
เพื่อนบ้านมาสปีกกัน
เออ
อยู่ตรงนี้แหละทำสวนได้ด้วยเว้ย
ได้ได้ปลูกเลยเธอนี่ตรง
จะได้
นี่
นั้นอะดินดีเพราะดินดินช่วงนี้เข้าหน้าดินมาลงแต่ตรงอื่น
อันนี้เขาทำสวนแล้ว
เป็นดินดานอันเนี้ยดินปลูกต้นไม้งามมาก
ติดต่อต่อจาก
เพราะมัน
พื้นที่ของเรานะฮะอันนี้ทำสวนแล้ว
มันมันปลูกอะไร
ก็เนี่ยกับบ้านเนี้ย บ้านที่เขามีอยู่แล้วนะเขาซื้อต่อมานี่แค่บ้านข้างหน้าเนี่ยไอ้บ้านข้างหลังเขาซื้อต่อมาเนี่ยปลูกมะม่วงดกมากเลย แล้วบ้านหลังโน้นเขาก็มาสปีกด้วยนะผู้หญิงที่คุยกันอยู่นะคือบ้านหลังโน้นนะ อืม บ้านหลังคาสีดำๆนะ จะซื้อแปลงนั้นแล้วต่อจากของเรานั่นแหละจากเริ่มจากแปลงนั้นไปถึงโน้นเลยหลังคาผ้าใบนะฮะ โอ้เห็นมะม่วงแล้ว ดกมากที่เห็นนะท่านผู้ชมนี่ มะม่วง กินนะ ไม่กินปลูกเฉยๆ อ้าวชมแค่นี้นะ เดี๋ยวเลยจากเนี้ยเลยจากที่ถมไปเนี่ยยาวไปโน่นนะ มันจะกั้นอีกหนึ่งแปลงแปลงนั้นมันเก้าสิบวาเองแต่ของเราอะ ร้อยยี่สิบสามวาสามแปลงติดต่อกันยาวไปโน่นเลย